สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับในเทรดนี้เรามาสรุปจำนวนสตางค์กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่ทุบทุกสถิติจริงๆสำหรับพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้นะครับเป็นการทุ่มเงินมหาศาลในช่วงตลาดซื้อขายนักฟุตบอลโดยยอดค่าใช้จ่ายในซัมเมอร์นี้ทะลุถึง 3,000 ล้านปอนด์นะครับเป็นสถิติใหม่ณวันที่ 31 สิงหาเนี่ย มียอดค่าใช้จ่ายรวมเนี่ย 2,730 ล้านปอนด์แต่ดีลใหญ่ในวัน deadline day ซึ่งนำโดยอเล็กซานเดอร์อิซักซึ่งย้ายจากนิวคาสเซิลมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นสถิติใหม่ของวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับ125 ล้านปอนด์ทำให้ยอดรวมต่างๆมันพุ่งขึ้นมาเป็น 3,000 กว่าล้าน 3,000 กับ 87 ล้านปอนด์ยังผลให้ ยอดค่าใช้จ่ายนี้สูงกว่าทุกช่วงซัมเมอร์อย่างมากเลยนะครับ คิดเป็นเงินไทยโขกบล็อกออกมาสูงถึง 140,000 ล้านบาทครับ 140,000 ล้านเพราะฉะนั้นยอดรวมในปีนี้ของฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมันสูงกว่ายอดค่าใช้จ่ายสโมสรของ 4 ลีกหลัก ทั้งบุนเดสลีกาเยอรมันลาลิก้าของสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็เกาโชเซเรียอารวมกันด้วยซ้ำไปนะครับ วัน deadline day ส่วนใหญ่เนี่ยจะเงียบเหงาแต่ครั้งนี้เนี่ยมันไม่เงียบเลยปิดตลาดไปเมื่อเวลา ตีหนึ่ง แล้วเรื่องตอนแรกเนี่ยผมจะทำตั้งแต่ในช่วงเย็นปรากฏว่า เห็นดีลของจานลูจิดอนนารุมาเนี่ยเพิ่งมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการเพราะนั้นก็เลยต้องรอนิดหนึ่งนะครับจนสะเด็ดน้ำและเชื่อว่ามันจบหมดแล้วนะครับนะเวลานี้นะโอเค นะเริ่มที่การย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์อิซักได้รับการยืนยันเมื่อเวลา 3:30 ตลาดปิด ตีหนึ่ง เห็นไหมฮะ 3:30 ว่าการย้ายทีมของเขาเรียบร้อย125 ล้าน ปอนด์นี่คือนักฟุตบอลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับก็แพงกว่าเอนโซ เฟอร์นันเดส ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ผ่านพ้นกระบวนการตรงนี้ไปนะครับก็อยู่ที่ว่าคุณจะแบกรับในเรื่องของ ค่าตัวได้ขนาดไหนนะครับก็ต้องติดตามกันดูอย่างไรก็ตามครับการย้ายทีมของมาร์คเกอีกองหลังทีมชาติอังกฤษเนี่ยที่คาดการเอาไว้ว่าจะเรียบร้อยก็ล้มเหลวในท้ายที่สุดเนื่องจากคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่อนุมัติในการย้ายทีมนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยหาตัวแทนไม่ได้นะครับตามข้อ ปฏิเสธตรงนี้และส่วนหนึ่งก็คือการยืนยันการย้ายทีมของอีซักพอเรียบร้อยแล้วเนี่ยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ประกาศคว้าตัวนะครับก็คือยอเนวิซ่าจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับด้วยราคา 55 ล้านปอนด์ รวมไปถึงข้อตกลงอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายจริงๆทีมที่จ่ายนิดเดียวอยู่ๆวันสุดท้ายก็มานั่นคือฟูลแลมนะครับซื้อปีกชาวบราซิลจากชัคเตอร์โดเนตก็คือเควิน มาในราคาสถิติสโมสรนะครับ34ล้าน6แสนปอนด์เพราะนั้นอยู่ๆก็กระโดดมาฟูแล่มตอนแรกนี่ไม่ซื้อเลยนะอยู่ๆก็วิ่งมาอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจครับว่าดีลค่อยๆคลายตัวคือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งตอนแรกเนี่ยมีข่าวกับผู้รักษาประตูระดับโลก2คนนั่นก็คือจารุจิดอนนารุมาแล้วก็อีกคนก็คือ มาร์ตี้นะฮะมาร์ติเนสปรากฏว่าสุดท้ายแมนยูไปซื้อเซเน่ลัมเมนส์ผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมมาจากรอยัลแอนต์เวิร์ปนะฮะค่าตัวเบื้องต้นเนี่ย18ล้าน1แสนปอนด์ พร้อมกับปล่อย3แข้งดังที่พวกเขาเนี่ย ไม่โอเค ออกจากทีมไปนะครับ1ก็คือรัสมุสฮอยลุน ปล่อยกลับไปอิตาลีฮะยืมตัวไปยังนาโปลีนะครับหลังจากที่ซื้อมาจากอตาลันตาแล้วไม่โอเคฮะ72ล้านปอนด์ อันโตนี่เดอะหมุน ซึ่งซื้อมาในราคา81ล้าน3แสนปอนด์เมื่อปี 2022 เล่นไป62นัดทำไป5ประตูกับ3แอสซิสต์เท่านั้นเองในพรีเมียร์ลีกขายขาดแล้วนะฮะเดอะหมุนเรียบร้อยนะฮะขายขาดไปให้เรอัลเบติสเนี่ย21ล้าน6แสน5หมื่นปอนด์เพราะฉะนั้นแล้วการขายเดอะหมุนเนี่ยขาดทุนมาก ก็ตีซะ60ล้านปอนด์เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโหถือว่าดีลนี้ขาดทุนมโหฬารบาลไทยใบสีทองจริงๆนะครับและอีกคนก็คือจารอนซานโชย้ายไปอยู่กับ แอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลนะครับซึ่งไปอยู่กับวิลล่านะฮะแล้ววิลล่าเองก็เซ็นสัญญายืมตัวของฮาเวียร์เลียตฮะกองกลางของลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดนะครับสำหรับทางแอสตันวิลล่า ขณะที่2ทีมดังแห่งนอร์ทลอนดอนนะครับซึ่งออกสตาร์ทชนะ2เกมรวด แล้วก็ไม่เสียประตูทั้งสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยนะครับก่อนที่นัดที่3เนี่ยจะแพ้ทั้งคู่0-1เสียประตูแรกแล้วแพ้เลยยืมตัวนะฮะสเปอร์นั้นคว้าตัวของรองดาวโคโลมัวนี่กองหน้าจาก ปารีสแซงต์แชร์กแมงมาด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลส่วนอาร์เซนอลได้ของดีฮะเปียโรฮินกาเบียกองหลังของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาด้วยสัญญายืมตัวเช่นเดียวกันนะครับนี่คือดีลหลักในวันสุดท้ายขณะเดียวกันน้องใหม่อย่างซันเดอร์แลนด์คึกเหลือเกินเพิ่งเลื่อนชั้นมายังทุ่มเงินต่อเนื่องในซัมเมอร์นี้ด้วยการคว้าตัวเบิ้ลเลยฮะไปเอาไบรอันบอมบี้กับแบททันตาเร่มาจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม นะฮะรวมไปถึงลูชเลลกิทุยดาซึ่งเป็นประกันหลังจากอาเบไลซิก ยืมตัวใหม่คนหนึ่งโอ้โหลงทุน เยอะมากนะครับก็อย่างที่บอกครับว่า หลังที่เริ่มไปนะในช่วงแรก ลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าลมเปลี่ยนทิศมากนะครับเปลี่ยนทิศตรงข้ามกับยุคคล็อปอย่าง สิ้นเชิงจริงๆนะครับสิ้นเชิงจริงๆพวกเขาใช้เงินมากที่สุดในครั้งนี้แต่ net spend ไม่ใช่ net spend กลายเป็นอาร์เซนอลครับที่ติดลบมากที่สุดเพราะฉะนั้น อีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเชลซีนะครับคือลิเวอร์พูลเนี่ย ซื้อตัวในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็คือ415ล้านปอนด์ ตามตัวเลขจาก5แห่งแล้วก็ของผมด้วยนะครับ 415 ล้านปอนด์เพราะนั้นเป็นการสร้างสถิติใหม่ ขณะเดียวกันครับอย่างที่บอกนะฮะ415 ล้าน แต่เชลซีก็กลายเป็นทีมที่มีกำไรสุทธิ มากที่สุด คือเชลซีเคยซื้อไว้และลิเวอร์พูลทำลายนะลิเวอร์พูล415 เชลซีเคยซื้อไว้ 400 เมื่อปี 2023 มาคราวนี้เชลซีขายเก่งสุดนะ <laughs> ขายไป 288 ล้าน แล้วได้กำไรสุทธิกลับมา 3 ล้านครับ net spend ครับ โอ้โห สุดจริงๆการอาร์เซนอลเนี่ยที่บอกครับว่าตรงกันข้ามขายได้เพียงแค่ 9 ล้านปอนด์ทำให้รายจ่ายสุทธิออกมาเป็น net spend เนี่ยถึง 246 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับ นี่แหละคือดีลที่น่าสนใจและอย่างที่ผมบอกฮะว่า มาแรงมาช้าที่สุดในครั้งนี้ นั่นก็คือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตัวของจานลุจิดอนนารุมา มือหนึ่งทีมชาติอิตาลีเข้ามานะครับ จากเปเช 26 ล้านปอนด์แล้วก็เอเดซอนโมราเอสเนี่ย ไปที่ลีกตุรกี เป็นการเสริมทัพคนที่ 7 ซื้อประตูมา 3 คนเป๊ปกวาร์ดิโอลาผมและเห็นใจเจมส์แทฟฟอร์ดจริงๆเลยฮะเพิ่งมาแท้ๆนะครับเอาล่ะนี่คือดีลที่น่าสนใจในวันสุดท้าย ทีนี้เรามาติดตามตัวเลขกันว่าสรุปการซื้อขายนักฟุตบอลเนี่ยจาก 5 ลีกหลักของยุโรปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง และ สรุปค่าใช้จ่ายของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้กันครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki เอาละครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์กับบีแหลมสิงห์ครับวันแดงเดือด 179,000 บาทเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญยังได้อีก 2 ที่นะเวลานี้นะครับอยากให้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ8วัน 5 คืนนะครับเอาละฮะผมจะสรุปเรื่องของการซื้อขายนักเตะ 5 ลีกหลักของยุโรปนะครับพรีเมียร์ลีกแน่นอนครับซื้อมากที่สุดใช้เงินไปทั้งสิ้นเนี่ย 3,121 ล้านครับเอาตัวเลขหลักล้านไปแล้วกันนะครับ 3,121 ล้านปอนด์สำหรับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษมาเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2เนี่ยเป็นบอลอิตาลีครับเกาโชเซเรียอิตาลีเนี่ยครับ 1,000 กับ 26 ล้านปอนด์โอ้โหไม่บันเบาเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็น้อยกว่าอังกฤษเยอะนะอันดับ 3 ครับนั่นก็คือบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับโอ้โหเสียตัวผู้เล่นดีๆมาอยู่ที่อังกฤษบานเลยนะฮะใช้เงินไป739 ล้านนะ739 ล้านปอนด์อันดับ 4 ก็คือลาลิก้าของสเปนนะครับ591 ล้านปอนด์ แล้วก็อันดับ 5 คือลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ 152 ล้านปอนด์ข้อมูลตัวเลขรวบรวมจาก BBC Sport นะครับท่านผู้ชมครับและทีนี้มาสรุปค่าใช้จ่ายของตลาดซัมเมอร์ของพรีเมียร์ลีกกันนะครับ 2025 ปีนี้เริ่มต้นก็คือลิเวอร์พูลนะฮะเราจะเรียงก็คือทีมที่ใช้จ่ายมากที่สุดรายรับและก็ net spend นะครับลิเวอร์พูลครับจ่ายไปทั้งสิ้น 415 ล้านปอนด์ แต่รายรับเนี่ยได้มากเหมือนกันถึง 187 ล้านนะครับเท่ากับว่าติดลบ 228 ล้านปอนด์นะครับลงทุนไป 228 ล้านก็ผ่องถ่ายนะครับ เชลซีน่าสนใจมากซื้อมา 285 ล้านขายได้ 288 ล้านครับบวกเฉยบวกที่ 3 ล้านเนี่ยครับอาร์เซนอลครับ ซื้อตัวผู้เล่น 255 ล้านปอนด์แต่ปล่อยได้แค่ 9 ล้านเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลติดลบมากที่สุดใน Net Spend 246 ล้านปอนด์นะครับก็เป็นเรื่องปกติครับการลงทุนแบบนี้นะฮะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ซื้อ 250 ขายไป 152 โอ้เฉพาะอีกซักเดียวก็ 125 แล้วนะครับติดลบ 98 ล้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทุนไป 216 ล้านมาเงียบๆนะแล้วก็ปล่อยออกไปได้ 68 ล้านติดลบ 148 ล้านปอนด์นะครับสกุลเงินเป็นปอนด์นะล้านปอนด์นะนอตติงแฮมฟอเรสต์ใช้เงินไปถึง 205 ล้านนะครับโหไม่ธรรมดา ขายได้ 107 ล้านติดลบ 98 ล้านนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ 181 ล้านนะฮะขายได้ 36 ล้านติดลบ 145 ล้านในเรื่องของ Net Spend นะครับซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ใช้ไปถึง 162 ล้านปอนด์นะครับขายได้แค่ 44 เพราะนั้นซันเดอร์แลนด์ลงทุนไปติดลบ 118 ล้านปอนด์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้158 ล้าน2แสนปอนด์นะครับปล่อยไปได้ 53 ล้านเพราะนั้นซิตี้ติดลบ ทะลุแล้วนะฮะตอนนี้ทะลุไป103 100กว่านะครับสำหรับซิตี้เวสต์แฮมครับเวสต์แฮม124 ล้าน นะฮะในการซื้อมาถือว่าเยอะนะฮะ ขายไปได้55ติดลบ69วูฟฮะ121ขายได้ซื้อ121ขาย119ติดลบ2ล้านยังใช้ได้นะครับ บอร์นมัธนะฮะซื้อ120แต่ขายได้ถึง207โอ้หายไปหมดเลยทั้งโกทั้งกองหลังครับกองหลังเนี่ยหายไปยกแผงเลยนะครับก็บวก87ล้านปีนี้เป็นทีมที่บวกมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับบอร์นมัธนะฮะแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันเนี่ย ใช้เงิน112ล้าน ได้คืนมาแค่3ล้าน5ติดลบไป108ล้าน5แสนปอนด์นะครับ เบอร์ลี่ซื้อ111นะฮะน้องใหม่ขายไป31ติดลบ80ลีสน้องใหม่ซื้อไป98ล้านขายได้7ล้านเองเพราะฉะนั้นก็ติดลบ91แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะฮะสำหรับลีสนะฮะน้องใหม่หน้าเดิมของเราเบรนท์ฟอร์ดครับ ซื้อ85ล้าน แต่ขายเนี่ยได้ถึง134ล้านนี่ขายยันโค้ชเลยนะฮะก็บวกกลับมาได้49โอ้โหสีเขียวปึ๊ดเลยเช่นเดียวกับไบรตันนะฮะไบรตันซื้อ69แต่ขายได้133โอ้บวกมา64ล้าน64ล้านนะครับ วิลล่าปีนี้ลงทุนไม่เยอะนะฮะ57ล้าน5แสนอาศัยยืมนะแล้วก็ขายได้47นะครับติดลบ10ล้าน5แสนปอนด์เสียดายไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็คริสตัลพาเลซนะครับซื้อ47ขายได้63นะครับมาพลาดในเรื่องของมาร์เกอีด้วยนะครับแต่ยังบวกมา16และปิดท้ายที่ฟูลแลมนะฮะซึ่งมาแรงในวันสุดท้ายนะครับ34ล้าน5แสนปอนด์ แล้วก็ขายได้15ล้านเพราะนั้นติดลบไป19ล้าน5แสนปอนด์นะครับนี่คือจำนวนเงิน ซื้อขายและ net spend เอามาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับไม่ได้เอามาจากที่เดียวแต่รวบรวมแล้วก็ มองถึงจุดตกกระทบแล้วก็เป็นราคากลางออกมานะครับ สรุปตัวเลขกันแบบนี้นั่นก็คือพรีเมียร์ลีกเนี่ยใช้เงินถึง 140,000 ล้านบาทไม่เคยประสบพบพาน ลิเวอร์พูลซื้อมากที่สุด ฟูแล่ม ซื้อน้อยที่สุด เชลซีขายได้มากที่สุดแต่ทีมที่เงินกระเด้งกลับมามากที่สุดนั่นคือบอร์นมัธนะครับ <laughs> นั่นคือบอร์นมัธแล้วก็ยอดรวมหักลบกลบหนี้ net spend อาร์เซนอลติดลบมากที่สุดครับทั้งหมดคือข้อมูลที่รวบรวมมาจากสื่อต่างประเทศแล้วก็จากบีแหลมสิงห์ทีวีนะครับที่เราทำการบ้านตรงนี้มาโดยตลอดนะครับก็นี่คือจำนวนเรียบร้อยไปแล้ว แล้วจากนี้เตะกันอย่างเดียวเลยนะไม่มีย้ายนะ4เดือนซัดกันให้เต็มข้อน่าจะไม่มีดีลไหนหลงเหลือแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ให้การสนับสนุนผู้ที่สนับสนุนเรานะครับนั่นก็คือ ฟาร์มเฮาส์สิงห์คอร์ปอเรชั่นและรถยนต์ซูซูกิฮะวันนี้ผมบีแหลมสิงห์ไปแล้วจ้า อีกหนึ่งคือหงแดงอีกหนึ่งคือปีศาจแดงโคจรมาปะทะกันความเร้าใจย่อมอุบัติ บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอทริปตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ปีที่ 12 แชมเปี้ยนทัวร์ศึกแดงมันเดือดลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 17-24 ตุลาคมนี้ สเตเดียมทัวร์ 2 สนามผู้ยิ่งใหญ่แห่งนอร์ทเวสต์แอนฟิลด์และโอลด์แทฟฟอร์ดคลองแห่งตำนานเส้นทางรถไฟในประวัติศาสตร์ 5 จุดสุดคลาสสิก Home of Champions และเช็คอินสโมสรแรกของโลก 8 วัน 5 คืน 179,000 บาท เที่ยวอย่างฟินกินอย่างดี จองด่วน 080-975-3449 หรือที่ Line @beelamsing Take care เต็มที่ด้วยสโลแกนดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังจ้า อย่าลืมมาเที่ยวแอนฟิลด์กับผมครับ